กราบเรียนพี่วันชิตาวัญชานนท์ กัลยาณมิตรธรรม เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม ทุกท่านนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กระผมนายประภัสสร นะแก้ว ขอมาแบ่งปันธรรม ในหัวข้อธรรมที่ว่า สัตว์เดรัจฉาน ก็สามารถเกิดเป็นเทวดาได้นะครับผม การละครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล ในยุคนั้นเป็นยุคของ ท่านพ่อพระพุทธเจ้าพระสัมมณโคดม บรมครูของมนุษย์ เทวดาเทพพรหมทั้งหลาย ยังมีฝูงลิงอยู่ประมาณ 1,000 กว่าตัว ได้อาศัยอยู่ในป่า กับบริวาร บรรดาลูกๆหลานๆลิงทั้งหมด ในฝูงลิงนั้นจะมีจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าพญาวานรนะครับผม พญาวานรตัวนี้ ได้พาบริวารฝูงลิงทั้งหมด ออกหากิน พญาวานรตัวนี้เป็นลิงที่มีพละกำลังมหาศาล วันหนึ่ง ได้ออกหาผลไม้เพื่อกินอยู่เพื่อประทังชีวิต ได้มาพบสาวกของพระพุทธพิชิตมาร ซึ่งท่านกำลังปฏิบัติกิจของสงฆ์อยู่ พญาวานรก็เลยพาบริวาร ลูกหลานท่านทั้งหมด มาทำความเคารพภิกษุ รูปนั้น ซึ่งตอนหลัง ได้ทราบว่า เป็นพระมหากัสสปะเถระเจ้า โดยที่พญาวานรตัวนั้น ได้เห็นจริยวัตรของพระมหากัสสปะ ดูแลเป็นไปอย่างสำรวม มีพระรัศมีกายที่ผ่องใสหยิก นัก น่าเคารพนับถือเลื่อมใสมากๆเลยชวนกันพาลิงทั้งหมดเข้าไปในป่าลึกๆหาผลไม้หมากไม้ นำมาถวาย พระมหากัสสปะเถระเจ้า อยู่หลายหลายวัน ด้วยจิตของพญาวานร มีความคิดจะสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ ให้มากที่สุด ได้แต่คิดอยู่ในใจอยู่ตลอด และประกอบกับเห็นพระรัศมีกายของพระมหากัสสปะเถระเจ้า ช่างดูผ่องใสเหลือประมาณ แล้วเราจะทำอย่างไรหนอ จึงจะมีบุญเช่นพระองค์บ้าง แต่ก็หารอดพ้นพระญาณ พระมหากัสสปะ ไม่ เพราะท่านเป็นภิกษุ ได้รับขนานนามในเอกตัตตาในเรื่องธุดงควัตร ซึ่งพระองค์ท่านอยู่ในป่ามาตลอด ท่านเข้าใจในความคิดของพญาวานรเป็นอย่างดี เนื่องจาก สำเร็จเป็นพระอรหันตผลแบบปฏิสัมภิทญาณ ก็เลยใช้จิตสื่อไปทางพญาวานร เรียกพญาวานรตัวนั้นให้เข้าไปหาไปพบ และได้พูดกับพญาวานรว่า เจ้าอยากจะเป็นเหมือนเราหรือ และเจ้าคิดจะสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเล่า อ๋ออย่างนี้นะพระมหากัสสปะกล่าวว่า เจ้าจงเดินทางไปทิศเหนือระยะทางประมาณ500 กิโลเมตร เจ้าลิง เจ้าจะพบผู้ที่มีบุญญาธิการมากที่สุด มากกว่าเรามากมายนัก ให้เจ้าจงนำพาบริวารของเจ้าทั้งหมด ไป ปรนนิบัติดูแลพระองค์ท่านเถิด และเจ้าจะได้รับ บุญมากที่สุดในภพชาตินี้นะเจ้าลิงน้อย พญาวานรได้ยินได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความปิติดีใจเป็นที่สุด นำความต่างๆที่ได้รับฟังจากพระมหากัสสปะ มาเล่าสู่บริวารลิงทั้งหมด เลยตัดสินใจจะเดินทางไปตามที่พระมหากัสสปะแนะนำนะครับผม พญาวานร ก็เลยมากราบลาพระมหากัสสปะ และนำฝูงลิงทั้งหมด 1,000 กว่าตัว เดินทางไปสู่เส้นทางที่พระมหากัสสปะแนะนำ ช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษา พระพุทธเจ้าพระพุทธพิชิตมาร และพระสาวก จำนำพรรษาอยู่ในป่าเจตวัน พญาวานรได้พาฝูงลิงมาถึงที่หมาย และได้เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับคำแนะนำจากภิกษุท่านหนึ่ง ที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า ให้ข้าพระพุทธเจ้ามาถวายตัวรับใช้พระองค์ท่าน เพื่อที่ข้าพระพุทธเจ้า และบริวารจะได้บุญสูงสุด นะครับผม ฝ่ายพ่อ พระพุทธเจ้ากำหนดจิต ก็เลยทราบว่า พญาวานรและฝูงลิงนี้ ได้รับคำแนะนำจากสาวกของท่าน ก็คือพระมหากัสสปะ ให้มารับใช้พระองค์ท่าน และพระองค์ท่านก็ทราบว่า พญาวานรตนนี้มีจุด มุ่งมาดมาทางพระโพธิสัตว์ ก็เลยแนะนำให้พญาวานรและบริวารทั้งหมด ให้พำนักอยู่ในป่าใกล้ๆกับพระองค์ท่าน จำนำพรรษาอยู่ในวันนั้นนะครับผม ซึ่งแต่ก่อนที่พญาวานรจะเข้ามารับใช้พระพุทธพิชิตมาร ก็ได้มีช้างเชือกหนึ่ง และบริวารทั้งหมด มาทำหน้าที่รับใช้พระพุทธเจ้าอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งทุกเช้าพญาช้าง จะนำบริวารทั้งหมด มาทำหน้าที่ บริเวณที่พระพุทธพิชิตมารและสาวก เพื่อทำความสะอาด พญาวานรได้เห็นดังนั้น ก็คิดว่าเราก็ทำได้เช่นกัน ก็เลยนำพาบริวารทั้งหมด ช่วยกันทำความสะอาด แข่งขันกับพญาช้าง และช่วยกันหาผลไม้ในป่าทุกๆวัน นำมาถวายพระพุทธพุญญาณ และพระสาวก ท่านประมาณกว่า500รูปนะครับผม ทำมาตลอด และอยู่มาวันหนึ่ง พญาช้าง ได้นำรวงผึ้งมาถวายพระพุทธเจ้า พญาวานรมองเห็น ก็คิดว่าเราก็ทำได้ ก็เลยนำฝูงลิงทั้งหมดเข้าป่า เพื่อออกหารวงผึ้ง จะได้นำรวงผึ้งมาถวายพระพุทธพิชิตมาร หลังจากเข้าป่าได้ไม่นาน ก็ได้รวงผึ้งมาเป็นจำนวนมาก เลยนำรวงผึ้ง มาถวาย พระพุทธเจ้า และพระสาวก แต่พระพุทธพิชิตมารไม่รับเอารวงผึ้งของพญาวานร ทำให้พญาวานรเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก นั่งกอตกคิดว่าทำไมหนอพระพุทธเจ้า จึงไม่รับรวงผึ้งของเรา นั่งคิด นอนคิดก็คิดไม่ออก ตีลังกาคิดก็คิดไม่ออก ตามประสาลิง พญาวานรบ่นออกมาว่าไม่ได้การแล้วล่ะ เลยเดินทางกลับไปถามพระมหากัสสปะเถระเจ้า พอพบพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะเถระเจ้า ทราบด้วยพระญาณ แล้วอธิบายให้พญาวานรฟังว่าการถวายรวงผึ้ง ต้องเก็บเอาตัวอ่อนของผึ้งออกให้หมด พร้อมทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วค่อยนำรวงผึ้งถวาย ถ้าหากยังมีตัวอ่อนของผึ้งอยู่ พระองค์ท่านจะไม่ขบฉัน เพราะเป็นการเบียดเบียนสัตว์ พญาวานร ก็เลยเดินทางกลับมาแจ้งให้บริวารลิง ดำเนินการอย่างพระมหากัสสปะแนะนำนะครับผม หลังจากนั้น ก็ได้นำรวงผึ้งถวายพระพุทธพิชิตมาร พระองค์ท่านก็รับรวงผึ้งมาขบฉัน ทำให้พญาวานรปลื้มปิติเป็นยิ่งนัก พญาวานรอยู่รับใช้พระพุทธเจ้าและพระสาวกอยู่เป็นเวลา3 เดือน ก็กราบทูลลาพระพุทธพิชิตมาร และพาบริวาร กลับสู่ป่าของตน พญาวานรอาศัยอยู่ในป่ากับบริวารอยู่มาวันหนึ่ง ได้ออกไปหาผลไม้ได้ปีนป่ายต้นไม้ แต่ด้วยพละกำลัง ที่อ่อนลง เพราะอายุมาก ทำให้พลาดตกลงมา โดนกิ่งไม้เสียบทวาร หลังจากนั้นพญาวานร ก็ตายจากไป หลังจากตายลงดวงจิตของพญาวานร ก็ได้ไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ มีบริวารรับใช้ที่เป็นเทวดากว่า 1,000 พระองค์ เสวยสุขตามอัตภาพ เพราะผลบุญที่เกิดจากพญาวานรและบริวารได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าในช่วงเวลา1 พรรษานะครับผม เราจะเห็นได้ว่าแม้สัตว์เดรัจฉาน ถ้าอาจสร้างคุณงามความดี โดยเฉพาะ วานรและฝูงลิงนั้น เป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างทานบารมี ซึ่งเป็นหนึ่งในบารมี30 ทัศที่พระธรรมคำสั่งสอนของพ่อพระพุทธเจ้า รับรอง แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับผมว่า พญาวานรและบริวารลิง แม้จะได้พบพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม ก็ไม่ได้รับคำพุทธพยากรณ์จากพระโอษฐ์ ของพระองค์ท่าน เนื่องจากพญาวานรไม่มีอัตภาพความเป็นมนุษย์ ไม่สามารถสำเร็จธรรมขั้นใดๆได้ นะครับในขณะนั้น จากการศึกษาธรรมะเปิดโลกของหลวงพ่อร่วงหลวงพ่อคงจตุมโรวัดเขาสมโพธิ ทำให้กระผมได้ทราบได้รู้ได้เห็นแล้วว่า พญาวานร นางพญาวานร ได้กลับชาติมาเกิดแล้วครับผม ด้วยพระญาณบารมีของหลวงพ่อคงจตุมโรวัดเขาสมโพธิ ท่านเรียกผมว่าเจ้าลิงน้อย ด้วยเหตุและผลตามกฎอิทัปปัจจยตานะครับผม ธรรมะ ที่ได้นำมาแบ่งปันเป็นเรื่องของอาจินไตย และกฎอิทัปปัจจยตา เวทิธัมโพวิญญูอิติ หากผิดพลาดไม่ถูกจริต กับเพื่อนๆและกัลยาณมิตรธรรม กระผมขออโหสิกรรมด้วยนะครับ กระผม ขอผลบุญ ที่ได้แสดงธรรมวันนี้ และผลบุญที่ได้กระทำมาทุกภพ ทุกชาติ และชาติปัจจุบันนี้ ถวายแด่พระพุทธรังสีบรมธรรมบิดา พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระบาท ทุกๆพระอาฏทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระยสงฆ์ทั้งหลาย ผู้กุมโคดกองโลกกฎแห่งกรรมหลวงพ่อ ร่วงหลวงพ่อคง จตุมโรวัดเขาสมโพธิ ปิวันชิทาวัญจานนท์ กัลยาณมิตรธรรม เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรม บ้านพระนิพพานพระพุทธเจ้า ทุกๆท่าน ได้โปรดรับเอาบุญกุศล โดยทั่ว หน้า กันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นิพพานัง ปรมังสุขัง ทุกทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีครับผม